โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการปิดเครื่อง Xiaomi กันนะครับ Xiaomi นะครับที่ติดที่ติดล็อก หน้า Mi Account นะครับหรือว่า Mi Cloud นะครับจะไม่สามารถปิดเครื่องลงได้นะครับอย่างนี้เวลาเรากดปุ่ม power แช่นะครับมันจะไม่มีผลอะไร มันจะสั่นเฉยๆนะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆก็ไม่สามารถปิดได้นะครับ แต่ตัวเครื่องจะดับไปเองพอเรากดแช่มากๆพอเราปล่อย มันก็จะเป็นการรีสตาร์ทนะครับอยู่อย่างนี้นะครับไม่สามารถปิดเครื่องลงได้ ถ้าเราจะปล่อยไว้อย่างนี้ถามว่าได้ไหมได้นะครับไม่มีผลเสียอะไรแต่มันจะเปลืองแบตเตอรี่เฉยๆนะครับหน้านี้ หน้านี้นะครับทำไม <coughs> ถ้าถามว่าทำไมถึงติดหน้านี้นะครับติดหน้านี้หลังเราล้างเครื่องออกนะครับถ้าเราจำตัว Mi Account ไม่ได้หรือว่า Mi Cloud ที่เรา ผูกไว้ตอนเราเข้าใช้งานเครื่องปกติครับมันก็จะติดหน้านี้หลังเราล้างรหัสออกนะครับถ้าท่านผู้ชมเจอก็อย่าลืม จดรหัสไว้ด้วยนะครับก่อนล้างเครื่องเพราะว่าพวกนี้มันจะค่าค่าใช้จ่ายในการปลดมันค่อนข้างสูงนะครับหน้านี้ทีนี้นะครับลองเข้าอย่างนี้ดูแล้วก็เข้าไปปิด หน้านี้ก็ปิดไม่ได้นะครับหน้า Wi-Fi กดปุ่ม power แช่ไม่มีอะไรขึ้นนะครับ ตัวเครื่องก็จะดับไปเหมือนเดิมครับ ไม่สามารถปิดปิดลงได้นะครับเดี๋ยวเราจะดูแนวทางการแก้กันคลิปนี้ เดี๋ยวรอตัวเครื่องบูตขึ้นมารอบนี้ผมก็จะสอนแก้เลยนะครับ เผื่อท่านไหนหาวิธีปิดเครื่องอยู่นะครับผม ก็ลองใช้วิธีนี้ในการปิดได้นะครับวิธีปิดนะครับเดี๋ยวรอให้ตัวเครื่องเขาล็อกหน้าให้เข้าก่อนวิธีปิดนะครับให้เรากด สามปุ่มแช่ไว้สามปุ่มก็คือปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ กดแช่ไว้อย่างนี้นะครับกดเข้าไปพร้อมกันเลย นะครับ รอจนกว่าหน้าจอจะดับนะครับ พอหน้าจอดับปล่อยปุ่มเพิ่มเสียงออกนะครับแต่ปุ่มบวกกับปุ่มลบเราไม่ต้องปล่อย ขอโทษทีครับ แต่ปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องเราไม่ต้องปล่อยนะครับปล่อยแค่ปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มเดียวประมาณนี้นะครับพอมันมาหน้านี้ค่อยปล่อยปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องออกนะครับก็คือหลักการง่ายๆก็คือบังคับให้ตัวมือถือเข้าหน้าฟาสต์บูตนะครับทีนี้เราจะปิดยังไงใช่ไหมครับ คลิปนี้จะจะสอนปิดแบบไม่ใช้คอมนะครับแต่ถ้าใครจะไปใช้คอมก็สามารถยิงคำสั่งได้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้หรืออีกวิธีก็คือ ถอดแบตเตอรี่ก็ง่ายแต่ผมไม่อยากแกะเครื่องนะครับเดี๋ยวเครื่องมันช้ำเครื่องนี้เราก็จะไม่แกะเครื่องนะครับสูตรนี้วิธีการปิดใช่ไหมครับมันจะปิดยังไง เราก็ปล่อยไว้หน้านี้เลยครับไม่เกินสิบนาทีมันจะปิดไปเองนะครับไม่เกินห้านาทีสิบนาทีมันจะปิดไปเองนะครับเท่าที่ผมลองมานะอันนี้มันปิดปิดลงจริงๆนะครับผม ปิดแบบไม่ต้องใช้คอมหรือว่าไม่ต้องแกะเครื่องไม่ต้องถอดแบตนะครับ ให้บังคับตัวเครื่อง Xiaomi Redmi เข้าหน้าฟันบูตนะครับแล้วก็ปล่อยไว้ยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจับเวลาให้ด้วยว่า ตัวเครื่องจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับในการปิดเราขอ ตัวนี้นะครับ ตั้งนาฬิกาก่อนนะครับ แต่ผมเคยปล่อยไว้ผมก็ไม่ได้นับเวลานะครับ ไปที่จับเวลาครับนี่ประมาณนี้ครับ เริ่มนะครับ สองวิสามวิผ่านไปนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องก็ได้ปิดลงแล้วนะครับ ไม่ถึง อ่าไม่ถึงห้านาทีนะครับ โดยรวมก็ประมาณห้านาทีนะครับ เราตีเผื่อๆเลยนะครับว่า ปล่อยหน้าฟาสต์บูตทิ้งไว้ห้านาทีนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะปิดสนิท ตอนนี้ตัวเครื่องปิดสนิทแล้วนะ กดเปิดก็มันก็จะเปิดปกตินะครับ ไม่ถ้าอยากรู้ว่าปิดสนิทไหมนะครับ เวลาเราเสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับ จะต้องขึ้นรูปชาร์จแบตปกติ ประมาณนี้นะครับ จะขึ้นโลโก้มาก่อนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นรูปแบต ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการปิดก็ลองไปใช้กันดูนะครับ เผื่อว่าใครหาวิธีการปิดเครื่องตัว Xiaomi ที่ติดหน้า Account อยู่นะครับ ลองใช้วิธีการนี้ดู มันจะได้ไม่เปลืองแบตนะครับ ถ้าเราเปิด เปิดไว้นานๆนะครับ มันก็เปลืองแบตนะครับ ถ้าอยู่หน้า Account โอเคครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม